ตำรวจนะครับสภ.เมืองระดมกำลังกว่า ห้าสิบ นายครับเข้าปิดล้อมบ่อน้ำเนี่ยแหละนะครับที่คุณผู้ชมเห็นภายในซอยโรงอิฐเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีคือทางตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเนี่ยแหละนะครับว่ามีคนร้ายชื่อว่าสนิทหรือว่าหนุนจันทนาครับคุณผู้ชมครับเป็นคนร้ายที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดนะครับแล้วก็ได้รับแจ้งว่า คือตำรวจเนี่ยคือต้องการตัวแล้วก็มีการได้รับแจ้งว่ามีการพกพาอาวุธสงครามตำรวจก็เลยมีการติดตามตัวนะครับและทันทีที่เจอเนี่ยปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยพยายามกระโดดหลบเข้าไปที่บริเวณบ่อน้ำนะฮะซึ่งอยู่ภายในซอยโรงอิฐอย่างที่บอกตำรวจเนี่ยใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยนะฮะ นี่ ที่สำคัญก็คือว่าตำรวจพยายามบอกให้แสดงตัวชูมือขึ้นมาทั้งสองมือแต่คุณผู้ชมลองดูนะฮะวินาทีสำคัญเกิดอะไรขึ้นอ้าวลองเปิดคลิปให้ดูเลยฮะภาพที่ผู้สื่อข่าวเขาถ่ายมา
เอาคลานขึ้นไปคลานขึ้นไป คลานขึ้นไป เอามือกูมั่วไว้ มั่วไว้ ระวังระวังระวังย้อนระวัง
ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นี่แหละนะครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพที่วินาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจตัดสินใจวิสามัญทันทีหลังจากที่พยายามบอกให้นายสนิทชูมือขึ้นแต่นายสนิทพยายามที่จะเอามือล้วงเข้าไปใต้น้ำที่คุณผู้ชมเห็นภาพดูนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็เห็นว่ามือที่ล้วงเข้ามาเนี่ยคือระเบิด ตำรวจบอกให้วางจะได้ยินเสียงนะฮะแล้วก็ไม่วางฮะเลยตำรวจเลยตัดสินใจบอกให้ยิง ก็เลยต้องตัดสินใจยิงอ่ะพอแล้วนะฮะพอแล้วนะฮะที่สำคัญก็คือว่าอย่างที่บอกหลังจากนั้น ผู้ต้องหารายนี้เสียชีวิตเนี่ยแหละนะครับจากการสืบสวนทราบว่านายสนิทเองนั้นเป็นลูกน้องของเอ็มตามานเป็นผู้ต้องหายาเสพติดซึ่งก่อนหน้านี้ลูกน้องคนนี้คือเจ้าเอ็มตามานก็ถูกวิสามัญเหมือนกัน แล้วลองดูภาพนิ่งหน่อยนะฮะเอาภาพนิ่งขึ้นมานะฮะวินาทีที่เจอระเบิดเพราะวันนี้หลายคนก็บอกเอ๊ะว่าเกินไปหรือไม่นี่แหละครับภาพที่ผู้สื่อข่าวจับภาพได้ก็คือตอนที่ตำรวจก่อนจะยิงนั้นมือล้วงเข้าไปใต้น้ำเข้าใจว่าเอาระเบิดแบบลูกขว้างซ่อนไว้ในกางเกงและนี่คือวินาทีที่หยิบลูกระเบิดขึ้นมา
ค่ะ
ในมือนะฮะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงต้องตัดสินใจระดมยิงก็คือวิสามัญ ระเบิดฮะเอาภาพนิ่งขึ้นมาหน่อยฮะ ลองดูนะฮะภาพชนิดระเบิด
ค่ะ เป็นระเบิดชนิดลูกเกลี้ยงนะคะ
นี่ฮะ
เจ้าหน้าที่บอกทำมาจากประเทศจีนนะคะ คนร้ายก็เอาไว้แนบตัวตลอด
นี่แหละครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกนะฮะสุดท้ายโดนวิสามัญกับวินาทีที่เมื่อสักครู่นี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนี่แหละนะครับอ่ะ
ค่ะ